สวัสดีท่านผู้ชมครับผม วันนี้เรามาที่ตลาดสุขอนันต์ครับผมอำเภอกระสังบุรีรัมย์ เดี๋ยววันนี้จะมาหาซื้อ อะไรไปฝากสายันหน่อยครับผมจะไปดูก่อน มีอะไรน่ากินหรือเปล่ากับข้าว โอ้กับข้าวเยอะมากเลย โอ้ อันนี้ก็น่ากิน อะไรก็น่ากินโอ้อันนี้ก็น่ากิน
จ้าเชิญค่ะ
อร่อยไหม
จ้าชิมฟรีอร่อยค่อยซื้อจ้า
ชิมฟรีชิมฟรีด้วยโอ้
จ้าชิมฟรีอร่อยค่อยซื้อจ้า
โอ้ชิมฟรีครับ ขายยังไงไหมคะ
แม่ค้าใจดีชุดละ20 บาทค่ะ
เอาชุดละ20 บาทเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
กี่คนนะ เอามา100
เอาดำหรือขาวคะ
เอาดำ
ดำหมดเลยเนาะ จ้าจ้า ชิมฟรีจ้า
เอาขาว2ก็ได้ดำ 3
ดำสามเนาะจ้าจ้า
นี่ครับ อันนี้ทำเองเนาะ
จ้าทำเองทุกอย่างค่ะ
อร่อยแน่นอนนะครับ
จ้ารับประกันค่ะ
<laughs> อร่อยดูดนิ้วเลย
<laughs> อร่อยชัวร์ค่ะ
โอ้นี่ครับ วันนี้เอาหมูปิ้งพร้อมข้าวเหนียวไปฝากทีมงานกันหน่อย มีข้าวเหนียวดำแล้วก็ข้าวเหนียว ปกติเนาะ
จ้าข้าวเหนียวขาว
โอ้ สองอันนี้ไหนอร่อย
ดำอร่อยกว่านะคะ
ดำอร่อยกว่าเอา ครับ เอาได้กับข้าวไปฝากสายันแล้วครับผมไปเดี๋ยวเราจะเดินทางไป เอาเดี๋ยวเราจะเดินทางไปบ้านสายันเฮ้ยไม่ใช่ ไปหน้างานนะครับไม่รู้เขา จอดกันหรือยังครับผมเดี๋ยวตาม เอาสวัสดีท่านผู้ชม พอดีเลยครับผมได้เวลาเลิกงาน รถอัดฟางน้องสายันครับ ได้กี่ก้อนเขียว กี่ก้อน วันนี้นะ อีกเจ้าหนึ่งอ๋อ เอา <laughs> ฟางติดบ่ อ๋อ
ก็เลยขึ้นมา
น็อตอะไรขาดนั่นนี่เอียงไปข้างเลยครับตัว สายพานคอ อะไรขาดนะลุงรวย
ไอ้น็อตเนี่ย น็อตไอ้
อ๋อ น็อต น็อต
ที่มัน ขาด สองครั้งเลยหมดน็อตเลย
<laughs> อ๋อ ไอ้น็อตไอ้นี่ใช่ไหม น็อตเซฟตี้เนาะ ขาด <coughs> หมดน็อตเลยก็เลยต้องจอดพอดีเลยเนาะ
ประมาณ 130
อ๋อ
เจ้าแรก
เจ้าแรก 90 กว่าก้อน
เจ้านี้ 50
มาทันเวลาพอดีครับผม เลิกงานแล้ว อ่ะ เดี๋ยวถอยเทรลเลอร์ตั้งลำนะครับ ยาวเลย ยาวเลย เลย เลย ได้ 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 โอเค สายัณเลิกงานดึกทุกวันเลยครับ แวะมาอัปเดตทีมงานรถอัดฟางน้องสายัณให้ FC ได้ชมครับผม สุดท้ายแล้วนะครับ เอา กลางสะพานเรียบร้อย โอ้ ฟาง อ๋อ ที่คอเพียบเลย ขึ้นเทรลเลอร์ไปก็เดี๋ยวต้องเช็ค ระบบกันอีกครั้งครับผม โอ้ขึ้นเทรลเลอร์ได้สวยครับสายัน งานเร่งมากครับผมงานฟางก็เร่งครับ ระบบไฟอะไรยังไม่เดินเลยครับผม เดี๋ยวเอาเทรลเลอร์ลง เสร็จเดี๋ยวค่อยเอาของฝากให้สายันนะครับ เดี๋ยวให้น้องเซ็นธุระก่อน ผมเชื่อเลยว่าเหนื่อยครับเหนื่อยมากจริงๆนะครับ เหนื่อย อะไรที่อยู่กับฟางอยู่กับฝุ่นอยู่กับแดดร้อนๆนะเหนื่อยครับผม เราก็มีน้ำใจครับผม มาถ่ายคลิปให้ FC ได้ชมกันก็ติดไม้ติดมือมา <laughs> ก็ เป็นเรื่องธรรมดาครับ คนเหนื่อยๆก็หาอะไรมาฝาก โอเคครับผมเดี๋ยวเดินทางไป จอดพักที่บ้านนายหน้าครับผม เดี๋ยวตามไปนะครับ ตอนนี้ รถสายันมาถึงที่พักแล้วครับผม เดี๋ยวจะเอา รถอัดฟางลง โอ้ จะเดินไวขึ้นครับ เบาๆ เย็นเย็นเย็น <laughs> เดี๋ยวชนเสา ชนเสาลูกพี่ อ่ะ เรียบร้อย
ท่อนไม้นะพี่ ก็แบบสอง
อ๋อ
เย้ โอ้ย ได้หน่อย โอ้ย จ้า
เมื่อกี้จะเข้าตัวนี้เนาะ เข้าไม่ได้ ติดงาน
นี่มาซอยที่ 2 ก็ได้
อ๋อ ครับ
แล้วเวลาออกออกไงเนาะ
โอ้ มีลุงเสียชีวิตนะครับ เมื่อวานนี้ได้ยินนกแสกร้องเลย พูดเสียงเดียวกันเลย โอ้ ต้องมีอะไรแล้วนี่
จะเลื่อนนะ เข้ามาอีก แล้วก็
เอา
เราต้อง
เอาของฝากเขียว
มันม้วนเลยพี่
ข้าวเหนียวหมูย่าง เอาข้าวเหนียวหมูหวาน
มันก็
เออ
ม้วนกับ ครับ มันจะม้วนเป็นก้อนๆ แล้วคราวนี้เวลานั้นฟางมันมาเยอะปุ๊บมันก็ไปกับเขา
แล้ววันนี้จะถอดหรือว่าจะกลับบ้านก่อน
โอ้ ได้เอาไปเมื่อวานเย็น
ไปกับเขาปุ๊บ คราวนี้มันก็ไปติดเป็นก้อนใหญ่เลยพี่
เดี๋ยวอันนี้จะเอาลง รู้แล้ว อันนี้เอาลงหน่อย
ให้มันรีดฟางหน่อยใช่ไหม
มันไม่รีดเลย มันไปเป็นก้อน พอยืนดูแล้ว
ก็นั่นแหละ ผมก็ว่างั้นแหละว่ามันต้องรีดฟางหน่อย
มันต้องเอาลงอีก มันอยู่แบบขนาดนี้
รีดเป็นแผ่น
ครับ ผมยืนดูแล้ว ผมรู้เลยว่ามันก็เข้าไปปุ๊บ โอ้ แบบนี้เอง ผมว่าทำไมมัน
ถึงพี่ว่ามันสูงไปถ้ามันรีดประมาณนี้มันก็จะโอเคเลย
พอมันเข้าไปเยอะไหมมันติดตรงนี้
ครับ
เลย ผมมาดึงออกผมว่าโอ้ ติดตรงนี้เยอะนี่หว่า
แต่เมื่อวานมันไม่ติดตรงนี้นะ
เออเมื่อวานใน
เมื่อวานรอบมันจัดนะ
รอบมันจัด
มันมาไอ้นี่มันส่งมาปุ๊บไอ้นี่มันดึงเข้าเลย แต่นี่มันดึงไม่ทันไงคอมันดึงไม่ทัน
ถ้ามันรีดมันก็จะเป็นเหมือนแผ่นนะลงเข้าไปเลย
ไม่แต่คอมันดึงไม่ทัน
แต่มอลเล่นี่ก็ต้องเปลี่ยนใส่ตัวเก่ามั้ง
เดี๋ยวนี่จะเอารอบนี้แหละก่อนมั้ง
ไหน ผมเนี่ย
แต่แกว่ายกขยายคอออกอีก
เอามาขึ้นใช่ไหม
ครับเอาคอมาหน้าแล้วก็ไอ้ยกขึ้นอีก ตู้นี้ safety เคียนขาดไปนี่ขาดทั้งวันเลย
เหรอ
โอ้เข้าเยอะ
เป็น10น็อตได้
มันเกิดจากอะไรสายันที่ safety มันขาด
น็อตเบอร์17ธรรมดา
มันเป็นแค่น็อตตลับ
อ๋อ มันไม่ใช่น็อตของมันใช่ไหม
ครับ น็อตไม่ดี จิกจัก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 มาเจอฟาง สวยๆเลยตึ้งอยู่เลยสองรอบ
<laughs> เจอฟางแน่นๆหน่อยเนาะ
ครับ ตึ้งอยู่เลย
นี่ครับ
น้ำกินน้ำก่อนค่อยน้ำลุก
เอา กินน้ำกินอะไรพักผ่อนกินข้าวกินอะไรก่อนก็ได้ จะได้ มีแรง
นุ้ยได้ของมาฝากไม่ได้ยัง
ฮะ
ได้ของมาฝาก
กินข้าวก่อน ที่ซื้อข้าวเหนียวมาฝาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถอดใบมีดรับเลย
ตัดไม่ขาดแล้วนะ
เออเห็น FC ว่างั้นแหละว่าใบมีดต้องเช็คหน่อย
ไม่ใช่ไฟ โต
ยังเยอะนั่นลูก ยังนี่มั้ง เดี๋ยว
เอาตอนนี้ก็ น้องสายันน่าจะต้องเช็คนะครับเช็ค
นั่นเดี๋ยวจะมาตัวไอ้หน้าเอา
วันนี้ก็ลงตัวนะครับลงตัวอยู่นะครับ
แต่ฟางมันไม่ค่อยหักกันเนาะไม่ค่อยขาดเนาะ
ใช่ใช่
ฟางมันกำลังสวย
ฟางมันไม่ค่อยหักกันเนาะ
แต่มันติด
แต่มันไม่ค่อยเสียน่ะตอนนี้เสียไม่กี่ก้อนเอง เกินถึงไม่5 ก้อนไม่ถึง
ไหนวันนี้นะ ก้อนเดียวเอง
เสียมาเยอะเนาะ
ไม่นี่ของเจ้าสุดท้ายหนึ่งก้อน เจ้านั้นสองก้อน
เออก็นั่นก็ก้อน
จริงๆแล้วถ้าเรา
สองก้อนไอตอนที่ตัวผูกมันในนั่นไง
ไอ้นั่น
ลงกันแต่เช้าก็น่าจะได้เยอะเลยนะเนาะ
คนละเรื่องเลยไอ้นั่น
เราลงงานจน ไอ้กี่โมงอะบ่ายแล้ว
บาย
เหลือกี่ก้อนวันนี้ เท่าเมื่อวานนะมั้ย
แต่เยอะเพิ่มมาอีกนิดนึง
เอาเฮ้เดี๋ยวกัดสาย มานี่
มาเสียเวลาไอ้น็อต safety นี่แหละ
อ่ะเดี๋ยวให้สายันได้จัดการ
ตอนเนี้ย
น้องแก้วเหรอ
ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ครับผมว่าจะเช็คตรงไหนอีกทีนะครับผม ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับมองอะไรไม่เห็นนะครับ ก็ให้น้องได้พักผ่อน
กินน้ำสักกึ๊บละ
กินข้าวกินอะไรก่อน
เก็บไปก็ได้ลูก
เอาแรงเอาแรงก่อนโอ้ย ทั้งแดดทั้งร้อนทั้งคัน สุดยอดจริงๆ เลยนะครับ พอกันไหมนี่ เขียว กี่ห่อนี่ มีห้าคนใช่ไหม
จ้ะ
เออ เอา พอ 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 นี่ โอ้ ได้ไฟ มีตติ้งครับ ไฟมีตติ้ง มีตติ้งรถอัดฟางครับ แหม ใช้ไฟตัวนี้เลยนะครับผม เป็นไฟเครื่องเสียงเวทีรถแห่ <laughs> เอา ยังไงก็โอเคครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับผม ค่ำคืนนี้ก็บายบายกันเท่านี้ครับ ราตรีสวัสดิ์กันทุกคนครับผม บ๊ายบาย